ตาแลน ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดถึงบีนหรือเปล่า ไปทำงานกันแล้วยังคะเพื่อนๆ ถ้าใครมาดูย้อนหลังสวัสดีนะคะ วันนี้ไม่ได้คาดหวังให้คนมาดูไลฟ์สดเยอะนะ เพราะว่ารู้ว่าแบบช่วงนี้กำลังเพื่อนๆกำลังเดินทางไปทำงานกันใช่ไหม วันนี้มานะคะมาในเรื่องของ Full Moon Message นะคะ ในครั้งนี้นะคะ วันที่ 7-8 มีนาคมนะคะ วันที่ 7-8 มีนาคม แล้วก็น่าจะไปถึงวันที่ 11 เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ คิดถึงบินกันหรือเปล่า ไม่ได้มาไลฟ์นานเลย แต่ช่วงนี้บินเน้นทำพวก TikTok การให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง สารธรรมความจริงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานบำบัดนะคะสำหรับคนที่คิดถึงบินนะบินเน้นทำ TikTok ลงใน Reel ในแบบYouTube Reel แล้วก็ลงใน Facebook Reel นะคะ สามารถมาติดตามในหน้าเพจได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้อยู่ๆก็เดินในธรรมชาติเรารู้สึกว่าอยากไลฟ์แล้วมีข้อมูลลงมาค่ะ ว่าแบบต้องพูดอะไรบ้างนี่ยังไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรบ้างแต่เดี๋ยวก็จะรู้เองนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้เองนะคะ ว่า full moon ในครั้งนี้นะคะ message คืออะไรบ้างนี่มาดูธรรมชาติหน้าบ้านมินนะคะ เหมือนรีสอร์ทไหม <laughs> มาดีกว่ายังไม่มีใครเข้ามาหรือถ้ามีใครเข้ามาแล้วมินมองไม่เห็นนะคะ ฝากทักทายบินด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ full moon ในครั้งนี้นะคะ มันจะมีการสิ้นสุดนะคะ โอ้พอพูดปุ๊บมีคนเข้ามาเลยนะคะ สิ้นสุด chapter เก่าๆที่มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันจะเริ่มมีแบบว่าทรายบางอย่าง มันจะเริ่มเห็นแล้วว่าแบบ อันนี้ไม่ใช่ตัวเราไว้จากที่เราสับสนงุนงงมาตั้งนานอาจจะหลายปีนะ <laughs> แต่ครั้งนี้ full moon ในครั้งนี้ถ้าเกิดคุณไปพิจารณาดูก็ได้ คุณจะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นว่าสิ่งไหนเป็นตัวตนของคุณ สิ่งไหนมันไม่ใช่ตัวฉันเลย มันจะเผยให้คุณเห็นชัดมากขึ้น ว่าอันเนี้ยคือคุณจะเริ่มชัดเจนในตัวเองมากขึ้นเนี่ย อันนี้คือดีมากนะ คุณจะเริ่มชัดเจนในตัวเองมากขึ้นแล้วรู้ว่าแบบ อันเนี้ยคือใช่ว่ะ อันเนี้ยไม่ใช่ว่ะ อันนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ย เหมือนแบบ เป็นฟูมูลที่แบบความกระจ่างจะเริ่มมานะคะ นี่คือข้อแรกนะเพื่อนๆสำหรับใครมาดูย้อนหลังนะคะ <laughs> ตลกเนาะไลฟ์แบบเราไม่คิดว่าเขาจะมาดูกันด้วยนะ <laughs> ข้อ2นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่าเพื่อนๆน่ะจะรู้สึกอยากแบบ เงียบกับตัวเองให้มากขึ้น เหมือนเราจะฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น จะฟังสิ่งภายนอกหรืออยู่กับโลกภายนอกน้อยลงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ โลกอ่ะเขาพยายามจะชักชวนให้คุณ ตระหนักรู้ในตัวเองค่ะเพื่อนๆ ตระหนักรู้ในความคิดความสัมพันธ์กับตัวเอง แล้วก็ตระหนักรู้แบบเหมือนเป็นช่วงแห่ง life review ค่ะ เป็นช่วงแห่งการแบบ ตกผลึกชีวิตที่ผ่านมา เอ๊ะ ฉันเรียนรู้อะไรนะ แล้วฉันจะทำยังไงต่อไป ให้แบบ ชีวิตมันปังกว่านี้นะคะ ชุบ full moon ในครั้งนี้จะเป็นเรื่องนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ากลับมาตกผลึกชีวิตในตัวเองนะคะ ข้อ2แล้วนะคะ ก็คือเพื่อนๆอาจจะได้กลับมาตกผลึกชีวิตในตัวเอง บางทีอาจจะรู้สึกว่าอยากปลีกวิเวกมาอยู่กับตัวเองบ้าง อยู่กับสังคมน้อยลง อยากนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากคุยกับเฉพาะคนที่ like my people ก็คือคนที่คิดเหมือนกันเท่านั้น จะรู้สึกว่า full moon ในครั้งนี้จะมีพลังงานแบบนั้นอยู่ค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะถามว่าการแยกอยู่กับคนเดียวกับอยู่กับกลุ่มคนเนี่ยมันต่างกันไหม ต้องบอกแบบนี้ว่า สิ่งที่วินตระหนักรู้ในช่วงนี้ก็คือ บางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวก็ได้ ถ้าเกิดว่ากลุ่มคนที่เราอยู่ด้วยเป็นกลุ่มคนที่พลังงานบวกและพลังงานที่แบบเกื้อหนุนเราอ่ะ เราก็สามารถอยู่กับแก๊งนั้นได้ แต่ว่าบางทีเราจะรู้เองอ่ะว่าแก๊งเนี้ยอยู่ได้ แก๊งเนี้ยอยู่ไม่ได้ เช่นเพื่อนๆลองเข้าไปอย่างบินเงี้ยไปเข้าไปในกลุ่มพระอาจารย์เนาะ เป็นบินไปแบบทุกวันอะไรเงี้ย บางทีอ่ะโอ้โหบินอาการหนักไปเลย พอไปนั่งสมาธิกับท่านปุ๊บนี่คือเยียวยาเลยอะไรเงี้ย คือเราจะรู้เลยว่าแก๊งเนี้ยเราไปได้ในเวลานี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะถามว่า ช่วงเนี้ยฟูมูลนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือการที่คุณอ่ะจะต้องกลับมาตกผลึกได้มากขึ้น แล้วก็อยู่กับแก๊งที่จะช่วยยกระดับพลังงานของคุณ ก็คือจริงๆการอยู่ใน community อะสำคัญไหมสำคัญ เพราะบางทีการที่เราแยกออกห่างจากสังคมมากเกินไปอ่ะ มันก็อาจจะหมายความว่าคุณกำลังแบบ separation หรือเปล่า ก็คือไม่ได้เป็นตัวเองที่แท้จริงคือแยกว่าคุณไม่ได้รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่นนะ รู้สึก lonely หรือว่ารู้สึกแบบเหงาอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการที่คุณ อยู่กับตัวเองก็เป็นเหมือนนั่งหาย balance อะก็คือคุณรู้ว่าตอนไหนอะที่คุณควรจะอยู่กับตัวเองหรือตอนไหนอะคุณรู้แล้วว่าถ้าอยู่กับแก๊งนี้แล้วทำให้พลังงานคุณดีขึ้นคุณมีความสุขคุณเข้าแก๊งนี้คนที่คิดเหมือนคุณคนที่จะช่วยเยียวยาคุณนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพลังงานช่วงนี้เขาสูงขึ้นมากๆใช่ไหมแล้วช่วงที่เราตกผลึกอะถ้าเราอยู่คนเดียวจริงๆแล้วเราไม่สตรองพออะบางทีอะมันจะดิ่งลงได้ง่าย แต่ถ้าเกิดคุณมีแก๊งที่สามารถช่วยดึงพลังงานคุณให้ uplift ได้แล้วคุณรู้ว่าเอ้ยแก๊งนั้นอะช่วยคุณได้จริงๆแต่ต้องยืนยันนะคะว่าได้จริงๆนึกออกปะ ถ้าเกิดคุณไปในแก๊งนั้นแล้วเขาช่วยดึงคุณจริงๆคุณก็จะสลุดออกมาได้แล้วคุณก็จะเก็ตปัญญาบางอย่างได้ดีมากๆเลยเพราะว่าพลังงานช่วงนี้มันหนุนนำเนาะบางทีคุณอาจจะด้วยพลังงานที่หนุนนำมันอาจจะทำให้พลังงานลบๆบางอย่างที่มันฝังในตัวคุณนะคะ เช่นแบบ ความคิดความเชื่อบางอย่างที่พ่อแม่เคยปลูกฝังให้เราเนาะในอดีตเนี้ยแล้วมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรามันก็เลยยกขึ้นมามันอึดอึดอึดมันก็จะลิบลิบลิบขึ้นมาใช่ไหมถ้าเกิดใครเคยเยียวยาแล้วมันก็แล้วไปไงแล้วก็รู้ตัวแล้วก็วางแล้วก็ตัดแล้วก็ปล่อยวางถูกไหมแต่บางคนไม่รู้ตัวก็ react ไปตามมันเงี้ยถ้าเกิดคุณยังไม่ strong พอหรือที่ท่านพระก็ท่านก็บอกว่าอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าพอให้ไปหากลุ่มคนนะคะที่ คุณไปแล้วรู้สึกเยียวยาเช่นไปนั่งอย่างบินเงี้ยไปนั่งของพระอาจารย์แล้วรู้สึกว่า สงบจังเลยทำไมท่านเมตตาขนาดนี้บินมีความสุขมากเลยอะไรเงี้ย คือแบบไม่ต้องพูดอะไรบางครั้งอ่ะการอยู่ในแก๊งสังคมที่คิดเหมือนกันอ่ะบางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องให้เขาพูดอะไรกับเราเลยก็ได้นะการพูดมากไม่ได้ดีเสมอไปนะเพื่อนๆก็นึกออกปะ บางทีคือไว้มันออกอ่ะคือพลังงานอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าตรงไหนมันดีอ่ะถ้าคนที่ฟิลได้คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ตรงไหนแล้วคุณมีความสุขให้คุณไปอยู่กับแก๊งนั้นนะคะ แก๊งที่ช่วยยกระดับพลังงานของคุณจะช่วยทำให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณได้เร็วขึ้นแล้วก็ช่วยฮีลคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่ถ้าเกิดสนใจจะนั่งกับพระอาจารย์ของบินที่บินไปนั่งนะคะสามารถทักมาหลังไมค์ได้เดี๋ยวส่งลิงก์ค่ะเขาจะนั่งกันในเว็บไซต์ ในแอปที่เป็นชื่อว่า Telegram นะคะ สามารถแบบว่า ทักบินมาได้นะคะส่วนตัวหรือใน Line @angelguidebybean นะคะ เดี๋ยวบินปักหมุดให้นะคะ และข้อ3นะคะ Full Moon Message ในครั้งนี้นะคะ3ข้อนะคะใครที่มาดูก็มาดูย้อนหลังกันนะคะ เพราะจำไม่ได้แล้วประเด็น คือดาวน์โหลดจริงๆวันนี้ดาวน์โหลดจริงๆ ดาวน์โหลดให้ตัวเองฟังนี่แหละไม่ใช่อะไร จำได้แต่ข้อ2นะคะก็คือเป็นช่วงแห่งการทำ life review นะคะคือการแบบดูชีวิตที่ผ่านมาเราเรียนรู้อะไรนะตกผลึกอยู่กับตัวเองถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองและไม่ดิ่งก็โอเคอยู่กับตัวเองไปอยู่กับความเงียบทำความเข้าใจความคิดของตัวเองการกระทำแพทเทิร์นบางอย่างที่มันขึ้นมานะคะ หรือ อาจจะแบบจะไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขานั่งสมาธิปฏิบัติภาวนาแล้วคุณรู้สึกดีนะคะให้ไปอยู่กับแก๊งนั้นนะคะ ข้อ3นะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับมาดูแลตัวเอง แบบชัดเจนมากๆทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์จิตวิญญาณเพราะอะไรถ้าเกิดคุณไม่ดูแลตัวเองแล้วคุณพังคุณแบบมัวทำร้ายตัวเองคุณมัววิ่งตามคนอื่นคุณมัวแบบ รอให้คนอื่นแบบว่า มารักเราหรือแบบมีความรักแบบมีเงื่อนไขอ่ะเขาต้องทำแบบนี้ฉันถึงจะพอใจ ต้องแบบคือเอาแต่ใจตัวเองพูดอย่างนั้นนะคุณจะหนักและเหนื่อยมากในฟูลมูนในครั้งนี้นะคะต้องบอกงั้น เพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามีอาการแบบนั้นซึ่งคนเราอ่ะมีได้ตลอดนะเพื่อนมันมีโอกาสแหละ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นทำยังไงอ่ะก็แค่รู้แล้วก็วาง แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันยินดีที่จะปลดปล่อย อารมณ์ความรู้สึกหรือ pattern ต่างๆอ่ะที่ไม่ serve higher purpose หรือไม่เซิร์ฟสิ่งดีงามสูงสุดในชีวิตของฉันแล้ว บอกจักรวาลหรือบอกมหาปัญญาบอกว่าช่วยเยียวยาฉันหน่อยเพราะว่าฉันยินดีที่จะปลดปล่อย pattern ต่างๆเหล่านี้คุณก็ระบุไปว่ามีอะไรบ้างที่คุณเห็น ในชีวิตประจำวันเช่น คุณรู้สึกว่าคุณต้องให้คนมาแบบเอาใจคุณถึงจะมีความสุขสมมตินะ ฉันยินดีที่จะปลดปล่อยความรู้สึกว่าจะต้อง ให้ทุกคนเอาใจฉันจึงมีความสุขแล้ว ขอให้เขามาช่วยเยียวยา ให้ฉันหน่อย มีเสียงวีวีตลอดเวลาขอโทษนะคะเพื่อนๆขอให้เขาช่วยปลดปล่อยฉันหน่อยขอให้เขาช่วยเยียวยาฉันกลับไปสู่ความรักหน่อย ฉันขอปลดปล่อย pattern ที่รู้สึกว่าสังคมต้อง approve หรืออนุมัติฉันฉันถึงจะมีความสุข ได้ ขอให้ช่วยเยียวยาฉันหน่อยเงี้ยก็ได้ค่ะ อันนี้คือ สิ่งที่3ข้อนะคะที่ไปดูย้อนหลังกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะจำไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูย้อนหลังเหมือนกันนะคะก็คือสิ่งที่ Full Moon Message ในช่วงนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พลังพระจันทร์แรงนะคะก็เลยมาไลฟ์บอกเพื่อนๆนะคะและหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้มากก็น้อยนะคะขอโทษกับเสียงรบกวนนะคะพอดีมีก่อสร้างนะคะแต่บินรู้ค่ะว่าทุกอย่างอ่ะ มีจุดประสงค์เนาะเสียงวีวีเนี่ยอาจจะเป็นเสียง confirm จาก universe ว่าใช่จ้ะ ปาฏิหาริย์ที่เราจะบอกว่า miracle ของคุณกำลังจะมาแล้วก็ได้นะ ซึ่งจริงๆอ่ะสิ่งที่บินอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือเห็นไหมมันขึ้นอยู่กับการตีความในชีวิตของคุณมันขึ้นอยู่กับการตีความถ้าคุณมองว่าเรื่องที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ มันเป็นเรื่องที่ดีมันก็โอเคไง คือทุกอย่างไม่ว่ามันจะดีไม่ดีในความคิดของคุณแต่จริงแล้วอ่ะจักรวาลเขารู้ว่า เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีกับคุณแล้วทำให้คืออย่างน้อยก็ทำให้คุณเติบโตและเรียนรู้ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตีความในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตีความว่าเป็นเรื่องดีมันก็ดีนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะก็คือบินมีแบบรับ coaching ส่วนตัวนะคะคืออันนี้ช่วงนี้อยากเจอตัวเพื่อนๆมากๆค่ะแบบ ชอบเจอตัวมนุษย์นะช่วงนี้อยากเจอตัวมนุษย์เป็นอะไรไหมเมื่อช่วงที่ผ่านมาลูกค้าเป็นชอบผ่านแบบชอบเจอเป็นผ่านออนไลน์มากๆตอนนี้ก็เลย ลดราคานะคะการเจอตัวกับ การเจอตัวกับการทำออนไลน์เนี่ยผ่านซูมเนี่ยก็คือราคาเท่ากันนะ เพราะว่าโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะทำ3 session นะคะ 10,000 บาทนะคะ จริงๆแล้วจากราคาเดิมเนี่ย 17,970 บาทนะคะเพื่อนถ้าสนใจมา coaching ส่วนตัวกับปินก็มาเจอกันได้นะคะ ก็เผื่อใครต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถทักปินมาได้ที่ Line @angelguidebybean นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากนั่งสมาธิกับพระอาจารย์กลุ่มที่บินนั่งนะคะ ให้ทักมาที่ Line @angelguidebybean เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวบินปัก ไว้นะคะว่าต้องทักตรงไหนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยความรักนะคะ ขอให้ทุกคน happy full moon อวยพรให้ทุกคนมีความสุขความรัก ความมั่งคั่งเป็นอิสระจากทุกเหตุการณ์นะคะ แล้วมองทุกเหตุการณ์ด้วยความรักแล้วก็เติบโตเบาๆดุมๆ อยู่ในสวงสวรรค์นะคะเป็นอิสระจากทุกสิ่งนะคะกระเทือนแต่ไม่กระแทกนะคะ มีแต่ความสุขความรัก ความมั่งคั่งนะคะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนพบความรัก ความมั่งคั่งมันมาอยู่แล้วเนาะ ก็ มาสั้นๆ ตอนเช้าเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย